รักแม่ รักแม่ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน ข้างนี้ด้วย ข้าง พี่ด้า รักด้าไหม อีก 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 อ่ะ รักด้า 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 รักพี่ด้า รักพี่ด้า รักพี่ด้าก่อน รักพี่ด้าก่อน ปอปลาตา ปอผึ้งตำ ทำอะไร ทำอะไร ทำรัง ฟอฝาทน ฟอฝาทน พอพานวาง พอพานสะอาด พอพานสะอาด พอสำเภากลาง มอม้าคึก